โอ้บรรยากาศทุ่งนาเมืองคำแขวงเชียงขวางนะครับ เข้าไปนี่เป็นบ้านนาไซว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะลองเข้าไปเลาะดูนะครับไม่เคยเข้าไปนะครับ โอ้รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีนะฮะ บ้านนาไซเมืองคำแขวงเชียงขวางนะครับ ไหนๆก็ไหนๆก็ถ่ายหน่อยแล้วกันนะครับถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับเมืองคำนะ น้อยคนที่จะได้เห็นนะครับ คือน้อยคนที่จะมาถ่ายละพูดง่ายๆนะครับ ไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็ ลองดูหน่อยโอ้บรรยากาศดีมากๆเลย บรรยากาศชนบทนะครับสวยงามจริงๆเลยบ้านนี้ โอ้ทางโซนนี้มีหลายบ้านที่สวยนะครับ บ้านนาไซเนี่ยไม่แน่ใจเป็นหมู่บ้านไตดำหรือเปล่าแต่แถวๆนี้เนี่ยบ้านม่วงบ้านซามเนี่ย เป็นหมู่บ้านไตดำนะครับแถวๆนี้นะโซนนี้นะ บ้านนาตองเนี่ย โอ้บรรยากาศดีจังเลย มีน้ำอะไรไหลผ่านเนี่ย โอ้ น้ำใสไหลเย็นบ้านนาไซโอ้น้ำใสเป็ด ตัวเสียม ใจ บ่าวน้อยสาวน้อย โอ้บ้านเล็กๆเองนะครับ บ้านเล็กๆเองนี่นาไซเดี๋ยว ไปถามเลยนะ อ๋อบรรยากาศดีเลยบ้านนี้ โอ้บ้านนาไซนี่มีซาวป่ายหลัง
อยู่ออกไปอยู่ทางรถพุ่นไหนแล้ว
อ๋อออกไปอยู่ ทางรถเนาะ
เออ
เออแต่ว่าโอ้เป็นแต่อยู่นะ บ้านเขาเป็นบ้านไต้ลำบ่
เออวันเดิม
ไต้ลำเนาะ
เออ
มาพร้อมเดียวกับบ้านม่วงนี่โอ้
เออ
บ้านม่วงบ้านซามนี่เนาะ
เออเออเออ
มาตั้งเรือพอหัว
มาทาง
เมืองแอด
เออเมื่อมาทางนี่นะ ทางเมืองซ่อนเนี่ยนะ
อ๋อเมืองซ่อน
เออ
อ๋อเมืองซ่อนบ้านเรือของเมืองซ่อนเมืองเปอเมืองเก่า
เมืองเปื่อย
เมืองเปอว่าแล้วโอ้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 
มาเจอสัวปูสัวหญ้าพุ่นแน่
เจ้าหูหูโอ้ โอ้คนมาทางนั้นหลายเนาะมาทางมาหลักมาทางน้ำเนินเนาะ
เออ
น้ำเนินแล้วขึ้นมานี่เนาะโอ้เส้นทางอพยพเนาะ ว่าแม่นเลยดอกอันลูกน่ะมีอัน หลานฮักเป็นไต้ล้ำอยู่บ้านซอนเตอร์
โอ้
มีพี่น้องอยู่หันบ่อยู่ซอนเตอร์
บ่มีน่ะ
เออ
มาโหลดมา
มาโดนแล้วเนาะมาล้นแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าบ้านซอนเตอร์เนี่ยเขาก็มาอยู่หั่นน่ะเป็น300 ปีนะ
โอ้
เสาว่าฮะ แต่ว่าเขายังเป็นแบบว่ายังไปนำกันอยู่นำมันพี่น้องอยู่ทางเวียดน่ะนะ
เออ
แล้วก็เลยอยากรู้ว่า
คนตักไปผายแล้วนะ
ท่านตะ
ซอนตะเด้อ
ซอนไต
ซอน
บ้านซ่อนเตา
ซอนเตอร์หั่นแหละซอนไต มีบ่พี่น้องอ่ะ
เขาบ่มีเนาะ
บ่มีโอ้มันขาดพุทธแล้วเนาะ
เออ
มันเหิงแล้วเนาะ
มันเออ
โอ้แต่ว่าบ้านเฮานี่อยู่เมืองคำนี่ไตลำเอดะ
เออ
อยู่บ้านเลยเนี่ย
สีเขียวมานะ
มีเขียวหน้าทองบันฮกบันเล่า
อ้าย โอ้ บ้านนั่นนาทองนี่ก็แม่นเนาะ
เออ
บ้านเลอเยอะสุดนะใหญ่สุดนะ
สีเขียวนะทองเฮือนสามเนาะ
มันซ้ำ
มันซามเนาะ
เออเออ
โอ้มันซามเยอะสุดโอ้
สามเนาะสาม
โอ้ผลบ้านพี่น้องก่อนไตดำแต่ว่าเฮือนก็คือแบบทรงแบบลาวแล้วเนาะ
เออ
โอนมาเหิงแล้วเนาะ
มาลาวมาอยู่ลาวแล้ว
มาอยู่ลาวเหิงแล้วก็ทรง บ่ค่อยมีแต่ว่าอยู่ทางอันเมืองเปอร์เมืองนั่นก็ยังพอมีอยู่เฮือนไต้ลำแบบนั้นน่ะแบบเวียดน่ะนะ พ่ออัน เจอนี่เซอนี่ได้จักปีละ
เพราะว่า70 ปีแล้ว
70 ปีเนาะ โอ้อันพ่ออยู่ซอนเตอร์นั่นก็70 ปลาย70 ปลายหลาน ไปสองเตื้อแล้วไปยามหลาน
อืม
หลานฮัก โอ้ทางให้เฮงบ่ไปบ่ได้ไปเจอนี่ไปบ่ได้แล้วโอ้บ่ไปแล้ววะ รถจักรมาจากกันคำม่วนเด้
โอ้
เพราะทางมันหายเด้แขวงหัวพันน่ะ โอ้ทางบ้านเฮาว่าหายเนี่ยคูณ5คูณ 10มันก็เลยแบบว่าโอ้บ่ได้ไปละซัมเตอร์
โอ้
เอ้ยอันบ้านซ่อนเมืองซ่อนเนาะ
อืมมัน
โอ้มาทางนั้นเนาะแต่ว่ามันเส้นทาง โยกย้ายมันก็มาทางนั้นเนาะ
อืม
ทางเมืองเปอร์เมืองเก่าเนาะ
เออเออมาทางเมืองปืนเมืองเก่า
โอ้โอเคแสดงว่าตะปูเนาะก็ยังเว้าถึงเนาะว่ามาทางนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็มาขึ้นอยู่ทางน้ำเนินนี่เนาะ
เออมาทางดำเนินมา
แล้วก็ มาขึ้นอยู่สายน้ำเลยสายน้ำมัดนี่บ่พอ
เออมาสายน้ำมันเอ้ย
โอ้นี่นะเนาะบันซามกับน้ำมัดเนาะ บันซามบันม่วงนี่เนาะ
เออ
แล้วก็ค่อยกระแตกันมาโอ้ โอเคเลยโอเคเลย
บันโจบันเวียง
เจ้า แอล
อืมมีอิ๋ว
ภาษามาเอวสำเนียงไต้ลำเนาะแอลนี่ว่าแอลเอียวเนาะ
อืมอิ๋ว
เอียว อันคืออันปลาเฮวนี่ปลาเฮวกับปลาแหวบ่
เออไปเหี่ยว
ปลาเหี่ยวเหี่ยว <laughs> แม่น โอ้ไตแรงนี่ออกแบบหนึ่ง
อืม
ไตลื้อออกแบบหนึ่งไตล้ำออกเสียงหนึ่งปลาเหี่ยวเนาะปลาเหี่ยวเนาะ แอลซะแอลนี่ออกเสียง
อิ๋ว
เอวแต่ถ้าจะเป็นไต้แรงเสือว่าเอียว งงเลยนะ ไม่เอียวไปเอียว แต่ว่าถ้าเป็นไต้ลือเลยแอลเนาะ
อืม
แอลเนาะไต้ลือไต้โยน โอ้บ้านนั่นเมืองคำนี่ไต ที่ว่ารู้ว่านี่ก็เพราะว่าเลย เพราะว่ามีไตลำอยู่ทางเมืองคำเฮานี่ ย้ายไปอยู่ท่าโทม บ้านท่าเวียงหั่นเด้
โอ้
ท่าเวียงไส้หั่นเด้ ว่าไล่ไปไล่มามาจากทางนี้ไปทางนี้ไปฮะ
อืมอืมอืม
โอ้เอาไปอยู่บ้านท่าเวียงเนาะ แต่ส่วนหนึ่งคนบ้านท่าเวียงก็คือเป็นไตแรงอยู่ทางซัมเตอร์น่ะไปอยู่ปนเดียวหั่นน่ะแต่กลุ่มไตลำนี่ ไปจากทางนี้
อืม ไปทางนี้เลย
นี่แหละ
สาวเวียงจังโท
ก็คือถ้าจะเห็นว่าไต้ลำอยู่แขวงกันไซสมบูรณ์อยู่บริคำไซกันนี่เด้อไปทางนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ไปทางเมืองคำนี่แหละ ทางนั้นเลยเนาะแล้วเขาไปทางเลยเขาก็ขึ้นไปทางกันขึ้นไปทางเมืองแป๊กนี่บ่
เออคือเป็นจังเมืองแปะออกไป
ออกไปเนาะแล้วก็ลงไปตามสายน้ำเนาะ
เออ
โอ้น้ำเงียบเนี่ยแหละเนาะ
น้ำเงียบเลย
น้ำเงียบเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับบ้านนาไซเมืองคำแขวงเสียงขวงนะ เป็นบ้านไทยดำนะครับไทยดำนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยเฮือนมีแต่หลังใหญ่ๆนะครับอย่างนี้นะครับ โอ้ เอ็มไปกระลือมาเด้นะ
มาหายมา
หับไปให้มา หามากุ้ย
เออมาสอนเด้อ
บ่มาอินลาดอก <laughs> โอ้ นักโอ้ เพิ่นไปให้มาเพิ่นว่า
มากินแม่
บ่ไปเลย สิเมื่อสิขึ้นนั่นเชียงขวงเลยแว่เขามาอินนี่ เห็น ลูกหัวฟันมา
โอ้นี่ไก่แท้
โอ้ไก่เติบอยู่ไปยามลูกสาว ก็พามาเยี่ยมชมหมู่บ้านไทยดำนะครับ ชนเผ่าไทยดำครับเมือง คำ แขวงเชียงขวงเนาะก็จะมีอยู่หลายบ้านอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะเส้นทางอพยพผม พูดได้ถูกต้องเลยนะครับ มาจากทางเมืองซ่อนนะครับ มาจากเวียดนามลงมาทางเมืองเปอร์เมืองเก่าเมืองซ่อน แล้วก็ไหลมาตามสายน้ำเนินนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้สูงแล้วเนี่ยเป็นภูสูงเติบแล้วเนี่ย ต้องใส่เกียร์หนึ่งเลยอ่ะ <laughs> ใส่เกียร์หนึ่งนะครับไม่ใช่ใส่เกียร์หมาเด้อใส่เกียร์หมาคือหนีเด้อ <laughs> มาเอี้ยวนะฮะก็คือมาแอล สำเนียงไตหลำก็จะแบบมาเอี้ยว ถ้าไตลื้อว่ามาแอล ไตลื้อไตโยนจะว่ามาแอล เอว เอวเอว ไตแหลงเนี่ยว่าเอวบ่ มึนอยู่นะครับ แต่บางทีก็จะมีคำแบบเก่าๆเนาะคำไตเก่าๆเนี่ยอย่างเดือนนี้ก็จะใช้คำว่าเบือนนะ เบือนหาย จายบวน คือ เดือนหงายนะครับหายนี่ก็คือมันออกหงายก็คือหายนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงเลย คำว่าหายเนี่ยก็คือหงายนะครับ แต่คำว่าหายที่แบบว่าคนลาวไอ้คนไทยในประเทศไทยเนาะคนไทยนะรู้ก็คือ เฮีย เฮเป็นแบบพวก กลุ่มนึงก็จะออกเสียงเฮโง่เฮนะก็คืองัวเฮีย อะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะใช้คำว่าเฮีย เฮียเฮ เนี่ยครับบรรยากาศเมืองคำเนาะเดี๋ยวจะเลาะลงไปทาง นะทางบ้านสามนะครับ นี่ครับลงไปบ้านสามบ้านม่วงบรรยากาศดีดีครับเป็นหมู่บ้านไทยดำที่ร่ำรวยนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับ ทำนาปลูกข้าวจน สร้างบ้านเรือนงามๆได้แหละครับ เป็นหมู่บ้านชาวนารวยนะครับ ใช้ว่าชาวนารวยของสปป.ลาวได้นะครับ ยังมีกระบวนการทำข้าวหางอยู่นะครับ พาชมบ้านไตลำนะครับไทยดำนะครับแต่ว่าเฮือนจะไม่เป็นแบบเดิมแล้วนะครับ เฮือนจะเป็นแบบลาวกลางแล้วนะครับเพราะรับเอาวัฒนธรรมทางลาวเข้าไปนานแล้วนะครับ ก็มากันเป็นหลักหลายร้อยปีนะ ผมก็นึกว่าเพิ่งจะโยกย้ายมานะ มาจากเมืองซ่อน เมืองซ่อนนี่คนเมืองซ่อนนี่ก็มาจากทางเวียดนามนะครับ บ้านม่วงนะครับ เวียดนามก็คือมาจากทางเซินลามาจากทางเดียนเบียนนะครับ ทุ่งนางามนะครับควาย เป็นหมู่บ้านที่สวยงามและเงียบสงบนะสำหรับผมผมชอบแนวนี้เนาะ แล้วก็เฮือนก็ไม่ได้หลังแบบใหญ่โตแต่ว่าก็ดูแล้ว ดูดีอะ สังเกตนี้นะ ถ้าแบบว่าคนยังพก ผ้าเปียวเนาะ จะได้บรรยากาศไตลำที่เวียดนามเลยนะ <laughs> มาหลายครั้งแล้วก็ มาครั้งแรกมากับเบาเซียงนะครับ มาครั้งที่สองนี่มาเอง ครั้งที่สามก็มาเองแล้วครับ ถ่ายให้ดูนะครับ นาข้าวอันอุดมสมบูรณ์นะครับ เส้นทางการอพยพก็ชัดเจนนะครับว่า จากเวียดนามเนาะมาเมืองซ่อนเมืองซ่อนก็ ล่องตามสายน้ำแอดมาก็เป็นสายน้ำมาเจอสายน้ำเนิน ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับ แล้วก็ล่องตามสายน้ำเนินมานะครับ สบายดีก็ ออกกำลังกายโอ้อย่างเท่เลยอะ ล่องมาตามสายน้ำเนินนะครับ ซึ่งยอดเนินเนี่ยเป็นหมู่บ้านแบบ มันเป็นที่ราบแบบอย่างนี้แหละครับ แล้วล่องตามสายน้ำเนินมากับไม่ค่อยมีที่ราบนะครับ ก็มาเจอสายน้ำมัด สายน้ำมัดก็ล่องตามสายน้ำมัดขึ้นมาก็มาเจอที่ราบก็ สร้างบ้านเรือนแถวแถวเมืองคำนี่นะครับ นะ ก็อยู่ป่าปนเดียวกับไทยพวน ดังนั้นก็รับเอาวัฒนธรรมไทยพวนเข้าไปก็บ้านเรือนก็เป็นแบบไทยพวนแหละนะฮะ ไม่ใช่แบบไตลำนะครับ แบบไตลำจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เฮือนไทยพวนจะแนวนี้นะครับเฮือนลาวนะครับ แนวนี้ ส่วน เฮือนไตลำมันจะมีชานก็ มันจะมีทรงแบบทรงเหมือนกับไตลำเวียดนามอ่ะ อันนี้บ้านม่วงนะครับ เพิ่นทำข้าวห่างนะ เฮือนหลังนี้ก็ทำข้าวห่างครับแต่วันนี้นี่เขาจะต้มเนี่ยนะ หม้อต้มข้าวนะครับทำข้าวห่าง เสร็จแล้วก็จะมาตากเนี่ย ตากแล้วก็สีเนี่ยนะครับ เพิ่นทำข้าวห่างอ๋อนี่สีข้าว เจอนิสัยผมอยากจะหาว่าเส้นทางอพยพนะครับ เวลาเราศึกษาพวกผู้ไทยพวกผู้ไตต่างๆที่ไปอยู่แขวงบริคำไซคำม่วนสวรรค์นะ คนจำนวนมากก็เลยแบบยังไงอะ ละเลยเชียงขวางไปเพราะว่า ไม่รู้เส้นทางอพยพเนี่ยนะโอ้กำลังทำเงินใหม่นะ นี่สายน้ำมัดนะข้างหน้านี่นะครับ กำลังจะทำนาแซงได้ดู พื้นดินอนุดมสมบูรณ์นะครับ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าเขามาอยู่กับไทยพวน นานแล้วนะครับถึงแล้วดังนั้นสำเนียงการพูดก็ บางทีก็จะออกเหมือนกับไทยพวนนะครับอันนี้เพิ่นมีงาน ดูบรรยากาศนะครับงามบรรยากาศดีดีครับโอ้บรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับ อันนี้บ้านสามนะ ถ่ายให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับ หมู่บ้านไทยดำที่ใหญ่ที่สุดใน เมืองคำนะครับ บ้านสามบรรยากาศดีมากเลย นี่เพื่อนอะไร อันนี้เลยนี่ เอาเขา ไปทานโอ้ไปทานเพื่อนไปทานนะครับข้าวเอาข้าวไปแสดงว่า น่าจะเป็นงานเงินดีนะครับ อ๋อไปทาน มาบ้านสามนี่คิดถึงอีนางเมนางมีนะโอ้เด็กน้อยน่ารักสวย นี่มาเจออยู่หานคานี่แหละเพื่อนหลังนี้แล้วมั้ง โอ้นี่ มีมันแก้ว ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับบ้านสาม หมู่บ้านไทยดำดูนะครับเพื่อน บ้านเรือนนะครับสภาพบ้านเรือนนะ ทำนานะครับ ทำนาปลูกข้าวขายข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ทำข้าวหางขายด้วยนะครับ หมู่บ้านไทยดำ อย่าไปคิดว่าจะเหมือนกับไทยดำที่เวียดนามนะครับเพราะว่ามันเขามานานแล้วแล้วก็ซึมซับเอาความเป็นลาว ไปหมดแล้วนะครับเป็นไทยพวนนะ แม้กระทั่งสำเนียงก็ยังออกไทยพวนเลยนะครับ วิวดีดีครับ นี่เพิ่นทำข้าวห้างเนี่ยเอ็ดข้าวห้างบ่เอ็ม อ๋อ นี่เพิ่นกำลังจะไปทานนะเพิ่นเอาข้าวไปแล้วก็เอาเงินใส่ไป ไปตานหรอ ไปตานเซอ
เออจาน
ไปตาน การดัดจริต พูดได้หลายสำเนียงหลายภาษาก็ได้เปรียบอยู่นะครับในการเดินทางนะครับ ไปตานก็คือไปทานนะครับ สำเนียงต่อเต่านะครับจะเหมือนกับไทยลื้อไทยโยนนะครับ แม้กระทั่งไทยแดงก็ใช้ต่อเต่านะครับของแท้นะ ถ้าเป็นแบบลาวไทยพวนจะเป็นทอทหารนะครับ เนี่ยเพื่อนเขาจะไปช่วยกันนะครับเนี่ย โอ้บรรยากาศดีดีครับบ้านสามทุ่งนา เพิ่นไปทาน โอ้พากันไปตานเนาะ วิวงามครับโอ้ ว่าหน้าฝนน่าจะเขียวงามตาเดี๋ยวจะหาโอกาสมาครับหน้าฝนนะ โอ้มันสวยงามมันงามจับใจเลยในบ้านสาบเนี่ยนะครับ ก็ยังวิธีดั้งเดิมก็คือแบบว่าทำนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับทางนี้ยังมีควายเยอะอยู่นะ แล้วก็ทำไร่ข้างบนนั้นก็น่าจะ <coughs> เป็นของคนบ้านสามนี่แหละนะครับ ทำไร่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ดูเดี๋ยวน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนครับแหม โอ้ อิจฉานะครับบอกเลยบ้านผมมันแห้งแล้งไง ดูนะครับบรรยากาศดีดีครับ อิจฉาคนที่นี่นะ แต่อย่างว่านะครับผมถ่ายแบบนี้คนที่แบบ คลั่งไคล้ความศิวิไลคลั่งไคล้ในเมืองเขาก็ไม่ได้ชอบนะ มาถ่ายแบบนี้จะถามหาคนนะครับมันคนก็มีอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ตามไร่ตามสวนตามนาเนาะ มาถ่ายชนบทถามหาคนผมแนะนำให้ไปดูคลิปหมอลำนะครับ หมอลำคนจะเยอะนะ หรือพวกถ่ายตลาดนะตลาดนัดจะเยอะครับคน ถ่ายชนบทอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกครับเขาไม่ค่อยอยู่เฮือนกันแล้วครับ ตามไร่ตามนานะครับ เด็กๆก็ไปโรงเรียน โอ้ดูสภาพบ้านเรือนดูนะครับเนี่ย บ้านสามนะครับ ดูนะครับ คนที่ชอบว่าผมถ่ายแต่คนทุกคนยาก โอ้บ้านเรือนนี่หลังใหญ่ๆงามๆเยอะเลยนะครับแถวเขตบ้านสาม ครับ เดี๋ยวจะไปบ้านเวียงคำบ้านเวียงคำยิ่งคักครับ บ้านเวียงก็บ้านใหญ่นะ โอ้โห มันสวรรค์บ้านนาของจริงเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับงัวเต็มทุ่งเลยนะ งัวควายเต็มทุ่งเลยครับเนาะควายดอนก็มีนะครับ ป้าทุ สวรรค์บ้านนาของจริงเลยครับอยู่ที่นี่นะครับเมืองคำแขวงเชียงขวางนะครับ พื้นดินอันอุดมสมบูรณ์วิวทิวทัศน์สวยงามอากาศดีๆนะครับเมืองคำนะฮะ โอ้โห ผมพอจะเข้าใจแล้วครับที่มาที่ไปของคำว่าเมืองคำนะครับตั้งชื่อตามบ้านเวียงคำ บ้านเวียงคำข้างหน้านี่นะครับ เนาะ เพิ่นกำลังหาผักหนอกนะครับ ทุ่งนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ปีนี้น้ำดีเกินเขาว่าอย่างนั้นนะครับ จนขนาดขัวพังนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกัน มันกำลังเรียกเอื้อนงัวเอื้อนควายอยู่เลย มันจะจำได้ไหม นั่นนะครับคือบ้านเวียงคำนะครับซึ่งน่าจะเป็นต้นกำเนิดเมืองคำนะครับ เวียงคำนะครับอ๋อผมก็เพิ่งรู้นะครับแต่ว่าพอเราตั้งบ้านตั้งเมืองก็ต้องไปตั้งในสถานที่ที่มันโอเคนะครับบ้านเวียงคำ ชื่อเมืองเวียงคำเพราะว่าตั้งอยู่บ้านจอมทองไงนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับเพื่อนกำลังหาผักนอก ไปกินไปขายนะครับผักเกิดจากธรรมชาตินะครับ งัวควายนะขี้งัวขี้ควายเนี่ยคือปุ๋ยชั้นดีนะครับ ข้าวจึงได้เยอะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับถ้าใครใช้ปุ๋ยเคมีแสดงว่า ต้อง นาไม่งามแล้วล่ะครับบอกเลยนะครับ นี่นะครับโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อ๋อมันสุดตรงนี้นะสายน้ำมัดในบ้านนี้เป็นบ้านแรก ต้นกำเนิดน้ำมัดน่าจะเป็นอยู่บน ภูกัมซาเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับว่าคน ไตดำเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นผู้ไตคำว่าผู้ไตในความหมายของคน แถบนี้นะคือ เป็นกลุ่มคนที่นับถือศาสนาผีนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อหันไป นับถือศาสนาพุทธ จะกลายเป็นลาวจะเป็นผู้ลาวแล้วเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ไต ไม่เรียกตัวเองว่าเป็นไตดำนะครับ ต่อให้สำเนียงจะเหมือนกันเขาก็ไม่ยอมรับนะครับ โอ้ผมชอบทางนี้มากเลยครับ รู้สึกชอบซะแล้วนะครับเนี่ย แต่นาข้าวน่าจะโดนหนักอยู่เลย บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โอ้ผมคิดว่าน่าจะ น้อยคนจะได้มาเห็นนะ ผมน่าจะเป็น หมายถึงว่าคนต่างถิ่นต่างแดนนะ ต้องโอ้สวยงามสวยงามจริงๆเลยครับ บ้านเวียงคำขัวพังเขากำลังทำใหม่กำลังสร้างใหม่นะครับ ต้องเว้นลงไปทางนี้นะครับ เพื่อนกำลังเอ็ดหัว <laughs> หัวกันงู เจ้า งูควาย เจ้า ปีนี้ได้เข้าบ่เอ็ม
บ่ไหล
บ่ไหล
ไหลแต่เขา 10 ปลายเป๋า
โอ้สิไปเป้านะ
เฮ็ดนะเด้อเอาเด้อมาอยู่มากิน
โอ้ยเนาะมันก็ นี่ จริงๆแล้วอันบ่อนนี้เนี่ย นางามเนาะเหมือนแล้วเนาะ จุปีเนี่ยได้กี่เป๋า
ได้60
60มาปีนี้เนาะได้10เป๋า โอ้ยหายเฮงเนาะ
จังหวานนี่ โดน เจ้าเอ็ดฝายอยู่เทิงนี่
เจ้า
ฝายมันน่ะ
ฝายแตกเนาะ
แม่นนะ ได้ซ้ำนี่
อ๋อนั่นเนาะฝายเนาะฝายนั่นเนาะ อ๋อฝายอยู่นี่เนาะ อ๋อเอ็ดฝาย
ไปฮอดบ่อนหาอีเดียว
เจ้า นี่กำลังข้ามมานะครับ ยัง ขัวใหม่ทำให้เสร็จสายน้ำมัดตอนบนเลยนะครับเนี่ย หนาวบ่ลูก <laughs> ว่าจะข้ามไปข้ามบ่ได้แล้วทางมันนี่นะครับข้ามไม่ได้นะน้ำยังไหลแรงอยู่เลยนะครับ แสดงว่าที่ผ่านมานั่นคือน้ำมันจะเชี่ยวนะครับ น้ำจะเต็มเลยหัวขาดสะพานขาดนะครับ แต่บรรยากาศดีดีครับ การเดินทางยากลำบากนะครับกำลังทำขัวใหม่นะครับ ไปยากลำบากหน่อยนะครับ แต่ผมไม่ไปนะครับเพราะว่ามัน โอกาสล้มมีสูงครับ น้ำยังไหลแรงอยู่เลยนะครับ ดูความเสียหายนี่น่าจะเยอะเลยนะครับน่าจะหนักนะ ดู นี่ครับความยากลำบากในการ เดินทางช่วง ก่อนที่ขัวมันจะเสร็จนี่นะ ความยากลำบากนะครับช่วงนี้ต้องรอขัวใหม่นะครับ ขัวมันขาดนะครับทำใหม่นะฮะ จริงๆทำเลตรงนี้ทำเลดีนะครับแต่ถ้าน้ำมันเยอะก็จะแบบเสียหายหนักเลยนะครับเนี่ย ปีนี้น้ำน่าจะเต็มหมดเลยล่ะ ข้าวตายหมดนะครับ ทำหัวกันงัวกันควาย ข้างบน บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ก็สรุปไปบ้านไปไม่ถึงบ้านเวียงคำนะครับ โอ้แต่ผมชอบนะครับบ้านสามบ้านม่วงบ้านเวียงคำนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยอากาศดีมากๆเลยสวยครับ เป็นหมู่บ้านไทยดำนะครับ โอ้เฮือนหลังนี้ เพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเลย โอ้ลมแรงครับ ก็เดินทางกลับนะครับเดินทางต่อนะครับไป เมืองแปก เขตบ้านสาม เมืองคำแขวงเชียงขวางนะครับ บ้านไทยดำ การอุดมสมบูรณ์ นี่ก็หลังใหม่กำลังสร้างนะครับโอ้เฮือนงามหลังนี้ รายได้หลักๆก็คือจากการขายข้าวนะครับ